เห็นไหมคะ อืม น่ากินไหมคะ ค่ะ โอ้ มาค่ะ เมื่อคืนกิน น้อยไปหน่อยมั้งคะ ก็เลยพอ จนเกินไป ค่ะ แล้วก็ทานง่ายด้วย เห็นไหมคะ อืม น่ากินไหมคะ ค่ะ โอ้ มาค่ะ อุ่นเกือบร้อน กินแล้ว อืม โล่งคอดีค่ะ อืม จนเกินไป ค่ะ แล้วก็ทานง่ายด้วย อร่อยค่ะ ก็ดี ต่อร่างกาย มันทำให้เราเอ่อเบาท้อง ไม่หนักจนเกินไป อร่อยค่ะ ค่ะ พออุ่นๆ ไม่ร้อนมาก ค่ะ โจ๊กหมูเห็นไหมคะ โจ๊กหมู อืม อร่อยค่ะ เอ่อ ปกติจะ <coughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้ รู้สึกหิว อุ่นเกือบร้อน กินแล้ว อืม โล่งคอดีค่ะ อืม อร่อยค่ะ ค่ะ พออุ่นๆ ไม่ร้อนมาก ค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ พออุ่นๆ ไม่ร้อนมาก เห็นไหมคะ อืม น่ากินไหมคะ ค่ะ โอ้ มาค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ พออุ่นๆ ไม่ร้อนมาก ค่ะ วันนี้เช้านี้เรามากิน โจ๊กหมูด้วยกันค่ะ อืม อร่อยค่ะ เอ่อ ปกติจะ <coughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้ รู้สึกหิว โจ๊กหมูเห็นไหมคะ โจ๊กหมู อืม เช้ามาก็หิว ดีค่ะ แถวบ้านของกินเยอะ เดินออกไปหน่อยเดียวก็มีร้านโจ๊ก ร้านกับข้าว ร้านของกินเยอะแยะแถวนี้ ค่ะ ถ้าเช้า ไม่หนักท้องจนเกินไปค่ะ ไม่ทำให้แน่นท้อง ถ้าเช้า ไม่หนักท้องจนเกินไปค่ะ ไม่ทำให้แน่นท้อง เมื่อคืนกินน้อยไปหน่อยมั้งคะ ก็เลยพออร่อยค่ะ ก็ดี ต่อร่างกาย มันทำให้เราเอ่อเบาท้อง ไม่หนักจนเกินไป โจ๊กหมูเห็นไหมคะ โจ๊กหมู อืม อืม มาค่ะเพื่อนๆ โจ๊กหมูค่ะ เช้านี้ อืม เห็นไหมคะ อืม น่ากินไหมคะ ค่ะ โอ้ มาค่ะ อร่อยค่ะ เออ ปกติจะ <coughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้รู้สึกหิว อร่อยค่ะ เออ ปกติจะ <coughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้รู้สึกหิว เห็นไหมคะ อืม น่ากินไหมคะ ค่ะ โอ้ มาค่ะ ค่ะ อร่อยค่ะ เออ ปกติจะ <coughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้รู้สึกหิว ค่ะ อร่อยค่ะ เออ ปกติจะ <coughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้รู้สึกหิว เมื่อคืนกินน้อยไปหน่อยมั้งคะ ก็เลยพออร่อยค่ะ เออ ปกติจะ <coughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้รู้สึกหิว เมื่อคืนกินน้อยไปหน่อยมั้งคะ ก็เลยพอวันนี้เช้านี้เรามากินโจ๊กหมูด้วยกันค่ะ อืม เช้า ไม่หนักท้องจนเกินไปค่ะไม่ทำให้แน่นท้องอุ่นเกือบร้อน กินแล้วอืม โล่งคอดีค่ะ อืม อืมมาค่ะเพื่อนๆโจ๊กหมูค่ะ เช้านี้อืม เมื่อคืนกิน น้อยไปหน่อยมั้งคะก็เลยพอ ค่ะ อร่อยค่ะ เอ่อ ปกติจะ <laughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้ รู้สึกหิว จนเกินไป ค่ะ แล้วก็ทานง่ายด้วย เกินไป ค่ะ แล้วก็ทานง่ายด้วย อร่อยค่ะ เอ่อ ปกติจะ <laughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้ รู้สึกหิว ค่ะ นี่ค่ะ โจ๊กหมู เนื้อเด้งๆเลยค่ะ ค่ะมีเลือดด้วย นี่ค่ะ โจ๊กหมู เนื้อเด้งๆเลยค่ะ ค่ะมีเลือดด้วย เห็นไหมคะ อืมน่ากินไหมคะ นี่ค่ะ โอ้ มาค่ะวันนี้เช้านี้เรามากิน โจ๊กหมูด้วยกันค่ะ อืม อืมมาค่ะเพื่อนๆโจ๊กหมูค่ะ เช้านี้อืมอร่อยค่ะ เอ่อ ปกติจะ <laughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้ รู้สึกหิว อืมมาค่ะเพื่อนๆ โจ๊กหมูค่ะ เช้านี้อืมอร่อยค่ะ ก็ดี ต่อร่างกาย มันทำให้เราเอ่อเบาท้อง ไม่หนักจนเกินไป อืมมาค่ะเพื่อนๆ โจ๊กหมูค่ะ เช้านี้อืมโจ๊กหมูเห็นไหมคะ โจ๊กหมู อืม วันนี้เช้านี้เรามากิน โจ๊กหมูด้วยกันค่ะ อืม ค่ะ อร่อยค่ะ เอ่อ ปกติจะ <laughs> ไม่กินข้าวเช้า แต่วันนี้ รู้สึกหิว ค่ะ วันนี้เช้านี้เรามากิน โจ๊กหมูด้วยกันค่ะ